สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพองค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาย่างเลาะตลาดนัดค่ะพี่น้องมามื้อนี้เป็นตลาดนัดเช้าตลาดนัดเช้าอยู่อำเภอเอราวัณอย่าอยู่เอราวัณอยู่อำเภอเอราวัณจังหวัดหนองบัวจังหวัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นนัดเช้าค่ะมื้อนี้มื้อนี้มีสามงานค่ะพี่น้องมีตลาดนัด มีบุญกฐิน แล้วก็มีงานงิ้วสามงานพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องไปเบิ่งค่ะว่าคนสิหลายบ่ก่อนนั้นสิไปเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองในเด้อค่ะ อู้ยพุ่นหมู่ยายๆเพิ่นวางกองข้าวขายอยู่ฝั่งพุ่น เพิ่น เพิ่นพายมาเพิ่นวางขายเองเลยค่ะ คนก็กำลังทยอยเข้ามาหลายค่ะพุ่นนี่เป็นตลาดนัดมื้อนี้มีสามงานเด้อค่ะนี่ ตลาดนัด มีตลาดนัดมีงานงิ้วมีมีบุญกฐินค่ะพี่น้องค่ะสามงานเลยพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปหาเลาะเบิ่ง อันอันนี้ไส้กรอกหยังจ้านี่
อ๋อไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นเพิ่นทั้งย่างไปน้ำขายไปพร้อมเลยค่ะพุ่น
จ้าถ้าขายไปพร้อมขายดีค่ะจากย่างบ่ทันสดๆเลยค่ะ
สดสดเลยค่ะพุ่น
ร้อนๆเลยค่ะ
สดสดห่อนห่อนเลยแม่ค้าย่างไปน้ำขายไปพร้อมค่ะพุ่นนี่
เต้นไปพร้อม
จ้าเพิ่นเต้นไปพร้อมว่าซั่น
ฟ้อนไปพร้อมแล้วก็ฟ้อนไปพร้อมจ้าบุญกฐินบุญกฐิน
<laughs> บุญกฐินค่ะเพิ่นเพิ่นฟ้อนไปน้ำทั้งฟ้อนทั้งเต้นทั้งย่างไปพร้อมเลยค่ะนี่ค่ะทั้งขายทั้งม่วนแม่ค้ามักม่วนเนาะ
จ้า
ค่ะนี่ อะไรอันหลายแนวค่ะ
อร่อย
น้ำส้มค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้ใดเป็นอะไร
จ้า บักซีดาอีแม่ว่าเมื่อไรบักซีดาอีแม่อีแม่บักซีดาเจ้าของสวนบ่แม่จ้าเจ้าของสวนมาเองถุงละเท่าใดแม่นี่ถุงละโลติ
บทสองโลจ้าหาสิบบาท
โอ้ถุงละสองกิโลห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง
อันนี้ยี่สิบ
เจ้าของสวนเพิ่นมาเองเลย อันนี้ยี่สิบห้าบาทจ้านี่ยี่สิบห้าบาทค่ะพี่น้องมันมีสองราคา มีสองราคาอันนี้หน่วยใหญ่หน่วยห้าสิบถุงละห้าสิบบาท อู้ยบักซีดาอีแม่เจ้าของสวนมาเองค่ะบ่แม่นเป็นถุงเป็นกระสอบเลยค่ะนี่กระสอบละห้าสิบบาทค่ะนี่เดี๋ยวคนน้ำพองซิมมึงก่อนเด้อจ้าเด้อว่ามันสิหวานบ่
ละยี่ห้า
อืม หวานหวานค่ะบักซีดาปลอดสารค่ะพี่น้องซีดาปลอดสารค่ะ พิกัดตลาดนัดเอราวัณจ้า ปลาทูบัดนี้ ปลาทูสดสดเลยค่ะ ปลาทูเจ้านี่ขายดีจักน้อยกับแปนจักน้อยกับแปนไม้ลายจักน้อยเพิ่นก็เก็บของ เจ้านี่ลูกค้า เอฟ ซี เพิ่นมาหลายค่ะนี่ค่ะ จักน้อยกับแปนไม้ลาย ขายดีเพิ่นนี่เมียก่อนหมู่เลยเจ้านี่ อันนี้เป็นเม็ดผักในผักค่ะพี่น้องค่ะ เม็ดผักในผักมื้อนี้มีสามงาน มื้อนี้เม็ดผักในผักสิเสียงดังแน่จักน้อยอยู่ในวัดพุ่นเขาเจ้ากำลังแห่กฐิน อันนี้เม็ดผักในผักอยากได้เม็ดหยังมีหยังเบิดค่ะพี่น้องค่ะ มีสุเม็ดค่ะนี่มีสุเม็ดมีสุในค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมแม่นบ่จ้า
แมนครับผมจำลักษณะศีรษะเลยครับผม
อืม เพิ่นว่าจำลักษณะศีรษะเพิ่นเลยค่ะนี่ค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะเพิ่นสิตั้งอยู่นี่ประจำเลยค่ะ
ลักษณะศีรษะ
ของเพิ่นนี่สิมีแตาสากกระเบือฮอดเรือรบพุ่นเด้ค่ะนี่ค่ะมีสุอันสุแนวตั้งแต่แป้งอันนี้ก็มีเด้ค่ะพี่น้องแป้งโบราณแป้งแป้งโกลิน
เข็มกัด
อันนั้นแม่นหยังนั่น
เข็มกัดครับ
เออเข็มกัดก็มีค่ะพี่น้องเพิ่นขายหลายแนวตอนนี้ค่ะของเพิ่นของใช้ของสอยภายในบ้านค่ะนี่ ค่ะเป็นยาขานอกขาหนูมีมืดค่ะพี่น้องของเพิ่นมีแต่สากกระเบือฮอดเรือรบพุ่นละค่ะ อันนี้เป็นหยังน้อนี่เนาะอันนี้เป็นผ้าหยังจ้านี่
ไปครับบังแดดบังฝน
อืมผ้าบังแดดบังฝนค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นขายนี่ มีหลายขนาดค่ะพี่น้องมีหลายขนาด ผู้ใดอยากได้ขนาดน้อยขนาดใหญ่มาเลือกเบิ่งเอาค่ะ มี บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะ คนกำลังทยอยมากค่ะเป็นตลาดนัดเช้าอยู่เอราวัณ อันนี้รวยจ้ารวยอันนี้เป็นน้ำค่ะนี่ น้ำนี่ก็รวย บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะ เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้ามาให้พี่น้องเบิ่ง อืมอันนี้มันหยังบาดนี่ ขีดละสิบสองบาทนี่อันอันนี้มันหยังหนังมันตินี่
นางมันค่ะนาง
อันนี้หนัง อันนี้เป็นจอกเป็นหางค่ะบาทนี่ เออมากเลยนี่แหละ มักหาง คนก็กำลังออกมาจับจ่ายซื้อของค่ะพุ่น กำลังย่อยๆอยู่พุ่นค่ะอยู่ในวัดพุ่นก็สิกำลังแห่กฐินค่ะมื้อนี้มีสามงานคือคนน้ำพองวานล่ะค่ะมื้อนี้สามงานพอกันเลย ตลาดนัด ตลาดนัดกับบุญกฐินกับงานงิ้วพร้อมกันสามงานเลยมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นพวกหนังค่ะพี่น้องค่ะหนังใส่ ส้มผัก เป็นของสดค่ะ ของสด ร่องเท้าร่องเกือบบัดนี้ รถกะหลายคนกะหลายค่ะพี่น้อง รถกะหลายคนกะหลายเอาภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นร่องเท้าร่องเกือบ เป็นตลาดสองฝั่งทางค่ะ พุ่นฟังทางพุ่นกะแมนค่ะแต่ว่าฟังทางพุ่นสิเป็นของงานงิ้วเด้อค่ะพุ่น งานงิ้วเพิ่นมาตั้งงานงิ้วแล้วค่ะพุ่นฟังพุ่น เพิ่นนอนอยู่นี่เลยสิเป็นของฟังทางนั้นสิเป็นส่วนมากสิเป็นงานงิ้วค่ะพี่น้องค่ะงานงิ้วแต่ว่าตลาดนัดสิอยู่โซนทางนี้ค่ะโซนทางนี้โซน อะไรฟังนี่ค่ะพี่น้องฟังพุ่นเนี่ยสิเป็นงานงิ้วค่ะ ค่ะคนก็กำลังออกมาจับจ่ายซื้อของ นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพร เสื้อผ้าหน้าแพร ทางพุ่นค่ะเป็นตลาดสองฝั่งทางรถกะหลายคนกะหลายมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศดีดีมื้อนี้สิครึมๆสิครึมๆฝนก็บ่ตกค่ะบ่ตกบ่มีฝนแต่ว่ามันหักครึมค่ะพี่น้องค่ะ ทางพุ่นก็สิมียงมีย่ำพร้อม บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ทางพุ่นทางยางไปทางพุ่นก็สิเป็นพวกเป็นไปทางตลาดสดเลยค่ะไปทางตลาดสด ฟังทางนั้นส่วนมากสิเป็นเสื้อผ้าที่เขาจะมาว่างขายก็จะมานอนอยู่นี่อยู่เลยเป็นเป็นไองานงิ้วค่ะพี่น้องค่ะเป็นฝั่งของงานงิ้ว มื้อนี้สามงานคือคนน้ำพองบานล่ะค่ะเบิ่งคนดูค่ะพี่น้องคนกำลังออกมาจับจ่ายซื้อของคนกำลังมาหลาย
บ่ไปแห่กฐินน้ำเพิ่นเนาะไปไล่
บ่ทันได้ไปแม่แม่ไปบ่ทันได้
ได้น้อยอีกแล้ว
บรรยากาศตลาดนัด โอ้ยเขาเจ้าหุ่มอีหยังกันพุ่นนอบาทนี่เนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งก่อน ว่าเขาเจ้าหุ่มอีหยังกันอันนี้เป็นบักหอยบาทนี่ค่ะ ดักแด้กับหอย หอยแครง หอยแครงหอยแมงภู่ค่ะพี่น้องค่ะ
หาที่ป่าไม่ได้เพราะนี่ไม่อ้วน ลูกค้าว่าจังไหนก็สามสิบสิ ห้าสิบบาท อันนี้มันสามสิบอันนี้เป็นสามสิบ
เบิ่งดูว่าเขาเจ้าญาติอีหยังกันบ่แม่นเขาเจ้าแจกฟรีติซะมาหลายโพดแต่คน โอ้คุณน่ะเบิ่งดูเขาเจ้าเขาเจ้าหุ่มอีหยังกันมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าหุ่มอีหยังน้อนั่นเนาะ โอ้ยเขาเจ้าหุ่มหยังไปเบิ่งก่อน เบิ่งเขาเจ้าลุ่มอีหยังไปเบิ่งกะดู กุ้งสดสดค่ะพี่น้องกับกุ้งสด โอ้เขาเจ้าหุ่มหมากไม้ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ